นะคะ คือน้ำมันกรีนออยล์หรือน้ำมันหอมระเหยนะคะ ตัวนี้ค่ะใช้ดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าเรียกว่าน้ำมันเขียวอะค่ะ เป็นสุดยอดนวัตกรรมนะคะ ตรงนี้มีส่วนประกอบของสารสมุนไพรทั้งหมด แปด ชนิดนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีสารสกัดจากเสลดพังพอนตัวเมียนะคะ พิมเสนการบูรเกล็ดสะระแหน่ น้ำมันอบเชย น้ำมันไม้จันหอม น้ำมันลาเวนเดอร์ และก็น้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ ตรงนี้ค่ะ อู้ใช้ดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากที่ว่าเราได้ใช้แล้วประทับใจมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุงกัดมดกัดเราสามารถหยดนะคะ ไปทาที่แผลเป็นจ้ำๆแดงอะค่ะ ตรงนี้พอเราหยดเข้าไปปุ๊บนะคะ แผลตรงนั้นนะคะ ที่จ้ำแดงก็จะหายไปนะคะ ตรงนี้นอกจากนี้นะคะ เราสามารถเอ่อสามารถสูดดมได้นะคะ เวลาวิงเวียนศีรษะมืดหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมอย่างเงี้ยค่ะนะคะ วิธีใช้นะคะ เราเทหยดไปในฝ่ามือนะคะ สักหยดหรือ สองสาม หยดตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะนะคะ วิธีใช้นะคะ ตรงนี้ค่ะ สูดดมเข้าไปนะคะจะหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ โหสดชื่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เป็นการนำพาออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ทำให้เราไม่เจ็บป่วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ทำให้เรา ผ่อนคลายนะคะ หายใจโล่งนะคะ ตรงนี้แล้วก็ กลิ่นหอมหอมหอมมากๆเลยนะคะ สดชื่นค่ะ ตรงนี้ค่ะ ใครที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดจะเป็นลมนะคะ ใช้แทนยาลมยาดมยาหม่องนะคะ พกพาได้นะคะ ดูดิคะ ขวดนี้ค่ะ ใช้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะ ไปไหนนะคะ ใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆเลยนะคะ มีพกไว้อุ่นใจนะคะ ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ